สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวผมเอง ซึ่งมีคนจ้างผมไปตัดผม แต่ผมก็ได้ดูถูกคุณค่าของเงิน ซึ่งค่าจ้างนั้น 100 บาทที่จะจ้างผมไปตัดผม แต่ผมก็ได้ดูถูกว่ามันน้อยเกินไป ที่จริงเอาเข้าจริงๆคือ ผมลืมปรัชญาของตัวเองไปเลยที่ว่า เราไม่ได้ศรัทธาในเงินก็จริง แต่เราก็ไม่ควรดูถูกคุณค่าของเงิน คำนี้ก็ทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาว่า เมื่อเราดูถูกคุณค่าของเงิน เงินนั้นก็จะควบคุมเราให้เป็นคนที่ถังแตก ซึ่งผมก็จนอยู่แล้ว แต่มันก็ทำให้ผมได้ขบคิดว่า ชีวิตที่แสนจนแล้วเรายังไปดูถูกคุณค่าของเงิน เราจะรวยได้อย่างไร แม้เงินออมสักเล็กน้อยเพียงเราออมทุกวัน มันก็สามารถเติบโตขึ้นมาได้อย่างไม่คาดคิด แต่เราเอาชีวิตของเราไปดูถูกคุณค่าของเงิน แม้เงินสักบาทเดียวเราก็ยังไม่เห็นคุณค่าของมัน แบบนี้แหละครับคือการคิดที่หาความเป็นสุขไม่ได้ แม้เรามีเงินน้อย แม้เราเป็นหนี้ แม้เราจน เราก็พยายามที่ ควรให้คุณค่าของเงินนั้น เราไม่ได้ ยินดี ขออภัยครับ เรายินดีไปกับคนที่ร่ำรวย เรายินดีไปกับคนที่มั่งคั่ง แต่ว่าเราไม่ได้ศรัทธาในความรวย เราศรัทธาในความดีที่มีต่อเงินอันมากหรือน้อยก็ตามแต่ควร จงรับมันและเอามาฝากไว้ในใจว่า แค่สตางค์เดียว ก็คือสตางค์ที่จะเปลี่ยนชีวิตกู คือเส้นทางที่กูเลือก แม้แต่บาทเดียวหรือสลึงเดียว กูก็จะไม่ดูถูกคุณค่าของเงิน นั่นคือสิ่งที่เราควรทำครับ การที่เรามีคุณค่าของเงิน การที่เราไม่ลดคุณค่าของตัวเอง มันก็คือหนึ่งของปัจจัยที่ว่า มีน้ำมีข้าว ก็ไม่ควรใช้ปากกลืนกิน ความผาสุกของรสชาติอาหาร แต่จง ผมพยายามหาคำลง ซึ่งเอาละ เราเอามาเอาใหม่ เอาใหม่ ปากเราที่เห็นคุณค่าของอาหาร ย่อมดีกว่าคุณค่าของรสชาติที่เราไม่ควรว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย แต่เราทวนคุณค่าของมันให้เป็นประจักษ์ว่า นี้คือคุณค่าที่เรามอบให้แก่ตัวเอง แม้ตัวเองจะกินเพียงเล็กน้อย จะใช้สอยด้วยความประหยัด จะมั่งมีหรือผาสุก อย่าลืมตีนวัวที่เดินย่ำกับหญ้าทุกหนแห่ง ขอบคุณครับ